สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเดินเที่ยวอีกแล้วนะคะ เจอเห็ดน้ำหมากอีกแล้วค่ะนี่ค่ะ หนึ่งดอก สองดอก แล้วก็อันนี้กินไม่ได้นะคะ แล้วก็เห็ดเทาๆนี่ค่ะ เหี่ยวๆนะคะ แล้วก็ดูดอกนี้นะคะ ดอกที่สามนี่ใหญ่มากนะคะ ยังเก็บได้อยู่นะคะ ดอกที่สี่ค่ะ แต่อันนี้เหี่ยวแล้วนะคะ ก็ได้สามดอกนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บกันนะคะ อีกหนึ่งดอกค่ะ ตุมๆนะคะ ตุมๆนี่เราก็จะใช้มีด เราจะใช้มีดตัด เราจะไม่ถอนออกมานะคะ นี่ค่ะ เราจะเก็บเห็ดแบบนี้นะคะ เราจะเก็บเห็ดแบบนี้ค่ะ เราจะไม่ถอนออกมานะคะ สวยงามค่ะ นี่นะคะ เราจะตัดเอาค่ะ อีกหนึ่งดอกนะคะ อีกหนึ่งดอกค่ะ เห็ดนี้นะคะ อร่อยมาก เราก็จะไม่ถอนขึ้นมาเนาะ เราจะใช้กรีดแบบนี้นะคะ แล้วก็เจออีกหนึ่งดอกค่ะตรงนี้ นี่ค่ะ ตุมๆนะคะ สองดอกค่ะ ดอกกำลังตุมๆนี่กำลังดีเลย อร่อยมาก เราก็จะไม่ถอนออกมาเนาะ เราจะตัด เราจะตัดแบบนี้นะคะ นี่ ถ้าถอนออกมาเราก็เยื่อเขาก็มาด้วยเนาะ เราก็จะใช้ตัดแบบนี้นะคะ นี่ ตัด เพราะคนที่นี่เขาจะให้ตัดเห็ดแบบนี้นะคะ เขาไม่ให้ถอน โอเค เราก็หาต่อนะคะ พี่น้อง ไปเรื่อยๆค่ะ ทีละดอกสองดอกนะคะ ตอนนี้เราก็ได้แล้วนี่ นี่ค่ะ ได้แล้วนะคะ เจอแล้วอีกหนึ่งดอกนะคะ นี่ก็อีกหนึ่งดอก แต่เมื่อกี้เราเก็บไปแล้วหนึ่งดอกเป็นสามนะคะ นี่ค่ะ เราจะเก็บเห็ดแบบนี้นะคะ เราจะไม่ถอนเห็ดนะคะ เราก็จะตัดออกไปอย่างนี้เลยนะคะ นี่ ตรงนี้ เพราะเป็นการ โอ้ย เป็นการไม่ ไม่ให้เห็ดมันอันนี้ เรามาเจองูค่ะ นี่ งูสวีเดนนะคะ พี่น้อง เขากำลังจูจีกันอยู่นี่ งูสวีเดนนะคะ เขาจะเป็นอย่างนี้เด้อนี่ ไม่น่ากลัวอะไรนะคะ กัดก็ไม่น่ากลัวค่ะ นี่ค่ะ โอเค แต่เราไม่ไปเหยียบเขาเนาะ โชคดีที่เรา ที่เราแบบเห็นเขาก่อนเนาะ นี่ หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ เจอเห็ดเหลืองสองดอกนะคะ นี่หนึ่งดอก นี่อีกหนึ่งดอกก็เป็นสองนะคะ เจออีกสองดอกค่ะ เห็ดหมากนะคะ นี่ค่ะ เก็บได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เดี๋ยวลองดูนะคะว่าจะได้ไหม แล้วก็ ตรงนี้อีกหนึ่งดอกนะคะ เป็นสามนะคะ เจออีกดอกนะคะ นี่นอนแองแมงนะคะ นอนแองแมงแบบนี้นะคะ นี่เราก็จะตัดแบบนี้ เน่าเราก็จะตัด เพราะว่าหนอนเขาเร็วเนาะ นี่ค่ะ นี่นี่นี่ไหนอะนี่ค่ะ ตูมตูมเด้อค่ะ ป้าดเรียงเป็นแถวอย่างนี้กำลังอ้ออ้อไม่เก็บก็ไม่ได้เนาะ เสียดายเราก็ไม่ได้มาอีกเนาะ เก็บซะเนาะ เราไม่ได้มาบ่อย โอ้ยเสียดายเนาะ ถ้าเรามาช้ากว่านี้เราก็ไม่ได้อีกแล้วเนาะ มันก็เก็บไปเถอะ ขอหน่อยเด้อเจ้าที่เจ้าทางเอ้ย ลูกหลานก็มาขอเด้อ นี่ก็อีกดอกหนึ่งนะคะ โอ้ย เจออีกแล้วค่ะ มีแต่เห็ดแบบนี้เยอะมากนะคะ เห็ดป๊าดพี่น้องเสียดายเนาะ ดูดูดอกใหญ่มากอะเน่า เน่าแล้วนี่ เรามาช้าไปเนาะ โอเค